สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อากีดะห์โดยอาจารย์อับดุลฮาลีม สุไลหมัด
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีตลอดจนความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการอัลอะกีดะห์ทางวิทยุเสียงอิสลามที่เคารพรักทุกท่าน นะครับสำหรับอัลอะกีดะห์ในวันนี้เราได้มีโอกาสกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้ห่างหายกันไปสักช่วงระยะเวลาหนึ่งเนื่องจากว่าก่อนช่วงรอมฎอนเป็นช่วงสุดท้ายที่ผมนั้นได้นำเสนอกับท่านพี่น้องถึงข้อมูลรายละเอียดแล้วก็สิ่งต่างๆที่ปรากฏอยู่ในกิตาบุตเตาฮีดของท่านเชคมุฮัมมัดนะครับจบหนังสือเล่มนั้นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้น สำหรับวันนี้การกลับมาพบกันใหม่ในครั้งนี้นั้นนะครับอินชาอัลลอฮ์ผมจะได้นำเอาหนังสือหรือตำรับตำรานะครับอีกเล่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตำรับตำราที่มีความ ทรงไว้ซึ่งคุณค่านะครับที่เกี่ยวข้องกับหลักอัลอะกีดะห์ของอะห์ลุสซุนนะติวัลญะมาอะห์นะครับซึ่งเนื่องจากว่าตำรับตำราหรือว่า นะครับเอกสารหลักฐานวิชาการเนี่ยนะครับที่มีอยู่ใน สังคมมุสลิมเราเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องคัดเลือกและที่เราจะต้องคัดสรรนะครับเอาสิ่งที่นะครับมันสอดคล้องกับกิตาบุลลอฮ์และก็ซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับตำรับตำราเล่มใหม่นะครับที่ผมหรือว่าเป็นคัมภีร์เล่มใหม่เลยก็ว่าได้นะครับเป็นหนังสือเล่มใหม่ที่ผมอยากจะนำมานำเรียนกับท่านพี่น้องแล้วก็นำมาพูดคุยกับท่านพี่น้องในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาทางด้านอัลอะกีดะห์นะครับก็คือหนังสือที่ชื่อว่าชัรฮุสซุนนะห์นะครับชัรฮุสซุนนะห์เนี่ยเป็นหนังสือของท่านเชคนะครับอัลบารบาฮารีที่เป็นที่รู้กันนะครับว่า พอเวลาพูดถึงกิตาบชัรฮุสซุนนะห์นะครับก็จะหมายถึงชัรฮุสซุนนะห์ในอะกีดะห์ของ ท่านเชคบารบาฮารีนะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับมีความเกี่ยวข้องหรือว่ามี มีเนื้อหานะครับที่ยังเกี่ยวโยงนะครับที่มีเนื้อหาที่พูดถึงเรื่องราวของอะกีดะห์เนี่ยเป็นหลัก นะครับเนื่องจากว่าท่านเชคบารบาฮารีเนี่ยนะครับเป็นคนที่นะครับเป็นนักวิชาการเป็นอุลามะที่นะครับมีชีวิตอยู่ในช่วง300ปีแรกก็คือในกูรูนั้นมุฟัดดะละห์นะครับในช่วง3ศตวรรษปีในช่วง3ศตวรรษแรกนะครับของรัฐอิสลามหรือว่าของศาสนาอิสลามของเรานะครับซึ่ง หนังสือเล่มนี้นะครับที่ชื่อว่าชัรฮุสซุนนะห์เนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีหนังสือหรือมีตำรานะครับที่มีชื่อเสียงคล้องมีชื่อมีนามเนี่ยคล้องกับหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือชื่อว่าชัรฮุสซุนนะห์เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชัรฮุสซุนนะห์ของท่านมูซานีนะครับซึ่งเป็นตำราทางด้านวิชาการอะกีดะห์เหมือนกันนะครับซึ่งท่านมูซานีเนี่ยเป็นนักวิชาการในมัซฮับชาฟีอีนะครับแต่ท่านบารบาฮารีเนี่ยเป็นนักวิชาการในมัซฮับของอัลฮัมบาลีนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงจะเห็นได้ว่าในสมัย มัซฮับทั้ง4มัซฮับเนี่ยนะครับในช่วงแรกๆไม่ว่าจะเป็นท่านอิหม่ามอบูฮานีฟะห์ท่านอิหม่ามมาลิกท่านอิหม่าม ชาฟีอีและท่านอิหม่ามอะห์มัดอิบนฮัมบัลเนี่ยแล้วก็มัซฮับอื่นๆที่มีอยู่ในสมัยนั้นนะครับเพียงแต่ว่าที่เรารู้กันหรือที่เราคุ้นเคยกันที่เราเคยได้ยินติดกันอย่างติดหูเนี่ยก็มี4มัซฮับเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนื้อหาทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับก็จะมีความสอดคล้องกันในเรื่องราวของอะกีดะห์อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปบ้างในเรื่องราวของฟิกในเรื่องราวของหลักปฏิบัติในเรื่องราวของมุอามาละห์แต่ว่าในเรื่องราวของหลักอะกีดะห์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านอิหม่ามอบูฮานีฟะห์ถึงแม้ว่านะครับท่านอิหม่ามอบูฮานีฟะห์เนี่ยจะเป็นบุคคลที่ นะครับ เรียกได้ว่ามีความคิดเห็นต่างมากที่สุดนะครับในเรื่องราวของอะกีดะห์แต่ในภาพรวมแล้วทั้ง4มัซฮับนี้ก็ยังถือได้ว่าเป็นมัซฮับที่มีความเป็นหนึ่งเป็นอันเดียวกันในเรื่องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับในเรื่องราวของอะกีดะห์สำหรับท่านอิหม่ามบารบาฮารีเนี่ยนะครับผม มีชีวิตอยู่ในปีที่ประมาณนะครับ329นะครับก็คือพูดง่ายๆว่านะครับมีชีวิตอยู่ในเกิดท่านเริ่มเกิดเนี่ยท่านเริ่มเกิดในช่วงต้นศตวรรษ นะครับที่3นะครับช่วงปลายโทษทีฮะในช่วงปลายศตวรรษที่3แล้วก็มีชีวิตเรื่อยมาจนกระทั่งถึงปลายต้นศตวรรษที่4เพราะฉะนั้นหนังสือชื่อของท่านชื่อชัรฮุสซุนนะห์เนี่ยจึงเป็นหนังสือที่นะครับอยู่ในเรียกได้ว่าเป็นหนังสือซุนนะห์นะครับเป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับอะกีดะห์ในช่วงยุคแรกๆเลยนะครับเนื่องจากว่าชัรฮุสซุนนะห์เนี่ยจริงๆแล้วคำว่าซุนนะห์นะครับท่านพี่น้องถ้าเราจะแปลตามตัวตามหนังสือเล่มเนี้ย คำว่าชัรฮุสซุนนะห์เนี่ยนะครับผมที่ผมบอกไปแล้วว่า มีตำรับตำราหลายเล่มนะครับที่ตั้งชื่อเดียวกัน แต่เนื้อหามีความต่างกันอย่างเมื่อตะกี้ชัรฮุสซุนนะห์นะครับของท่านอิหม่ามบารบาฮารีที่เรากำลังจะนำมาอ่านกันอยู่นี่กับชัรฮุสซุนนะห์ของท่านอิหม่ามมูซานีอัชชาฟีอีนะครับมีความเกี่ยวข้องกันในเรื่องราวของอะกีดะห์นะครับแต่มีความแตกต่างกันในเรื่องของเนื้อหานะครับอาจจะมี พูดง่ายๆว่าท่านอิหม่ามบัรบะฮารีอาจจะเน้นย้ำในเรื่องนึงแต่ว่าท่านอิหม่ามมูซานีก็อาจจะมีการเน้นย้ำหรือว่าให้ข้อมูลรวบรวมหลักฐานในอีกเรื่องนึงแต่ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอะกีดะห์เหมือนกันนอกจากนี้ก็ยังมีตำราอีกเล่มหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าชัรฮุสซุนนะห์เหมือนกันของท่านอิหม่ามบอกอวีนะครับท่านอิหม่ามบอกอวีเนี่ยก็เป็นมัซฮับชาฟีอีเหมือนกันแต่ตำราเล่มนี้นะครับไม่ใช่ตำราที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องราวของอะกีดะห์แต่เป็นหนังสือเป็นตำราที่เกี่ยวข้องกับอัลหะดีษนะครับเพราะฉะนั้น พอเวลาเราพูดถึงชัรฮุสซุนนะห์นะครับเราก็จะต้องระบุลงไปว่าเป็นชัรฮุสซุนนะห์ของใครเราจะได้รู้ว่าเรื่องราวที่เรากำลังจะนำมาคุยกันเนี่ยหรือนำมาปรึกษากันนำมาแลกเปลี่ยนกันเนี่ยเป็นเรื่องราวของอะกีดะห์เป็นเรื่องราวของตำรับเรื่องราวของหะดีษเป็นเรื่องราวของริวายาตเป็นเรื่องราวของนะครับ เนื้อหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของอิสลามนะครับเพราะฉะนั้น ชัรฮุสซุนนะห์จึงเป็นอีกตำราอีกเล่มหนึ่งนะครับที่เป็นมารอญะห์นะครับเป็นเรียกได้ว่า เป็นข้อมูลพื้นฐานที่พอเวลานักวิชาการหรือว่าคนที่จะเรียนรู้เรื่องราวของอิสลามก็จะต้องไปค้นหาจากตำรับตำราประเภทนี้แหละนะครับเพื่อที่จะได้ให้ถึงข้อมูลที่สืบสาวแล้วกลับไปหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้มากที่สุด นะครับต่อไปเราก็จะมาพูดถึงประเด็นที่บอกว่าคำว่าชัรฮุสซุนนะห์เนี่ยถ้าจะแปลกันตรงตัวเนี่ยนะครับมันก็จะมาจากคำสองคำด้วยกันก็คือคำว่าชัรฮุนกับคำว่าอัสซุนนะห์ชัรฮุนนะครับถ้าแปลกันตามตัวก็จะแปลว่าอธิบายแปลว่าขยายความแปลว่าสร้างความเข้าใจให้กระจ่างขึ้นชัรชะเราะห์นะครับซุนนะห์พอเวลาท่านคำว่าซุนนะห์เนี่ยนะครับพอเวลาท่านพี่น้องได้ยินเนี่ยสิ่งที่ผมเข้าใจว่าท่านพี่น้องจะฉุกคิดเป็นอันดับแรกก็คือซุนนะห์ก็คือสิ่งที่ทำแล้วได้บุญไม่ทำแล้วไม่ก่อให้เกิดบาปพูดง่ายๆทิ้งแล้วไม่บาป ที่เราเรียกกันว่าสุนัตสุนัตเรียกกันว่าติดปากนี่แหละนะครับเรียกคำว่าสุนัตเป็นคำพูดที่ติดปากเลยบอกว่าเอ้ยมันเป็นของสุนัตมันไม่ใช่ของฟัรดูนะครับแต่ท่านพี่น้องครับในความเป็นจริงแล้วคนที่รวบรวมหนังสือเล่มนี้หรือผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาแล้วเรียกหนังสือเช่นนี้ว่าชัรฮุสซุนนะห์เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเนื้อหาของเขาที่ปรากฏอยู่ในตำรับตำราเล่มนี้หรือหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ทำแล้วได้บุญหรือเอาไปอ่านแล้วจะได้บุญหรือว่าเนื้อหาที่เขาเขียนเอาไว้ท่านพี่น้องนำเอาไปปฏิบัติแล้วจะได้บุญไม่ใช่อย่างนั้นนะครับไม่ทำแล้วจะเกิดไม่เป็นไรไม่เป็นบาปเพราะเป็นของสุนัตจริงๆคำว่าซุนนะห์ ในนัยยะของ คนในสมัยนั้นโดยบริบทตั้งแต่สมัยซอฮาบะห์เป็นต้นมาก็แล้วกันนะครับท่านพี่น้องคำว่าซุนนะห์ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกพาดพิงถูกกล่าวอ้าง ถูกยึดโยงไปหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าจะเป็นคำพูด นะครับว่าคำพูดนี้มาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือเปล่า การกระทำ นะครับดูซิว่าการกระทำที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันมีที่มาที่ไปจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไหม อัลอิกรอรหรือแม้กระทั่งการยอมรับถึงแม้ว่าท่านรอซูลจะไม่ได้พูดไม่ได้ทำแต่ท่านเคยเห็นคนอื่นแล้วท่านก็ยอมรับเอาไว้อันนั้นก็ถือว่าเป็นซุนนะห์เหมือนกัน หรือแม้กระทั่งซิฟะห์ รูปร่างรูปพรรณสันฐานของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีกล่าวเอาไว้ ในวิชาการหะดีษในตัวบทหะดีษอันนี้ก็ถือว่าเป็นซุนนะห์ข้อหนึ่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นคำว่าซุนนะห์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงซุนนะห์ที่ตรงกันข้ามกับคำว่าวาญิบ หรือซุนนะห์ที่แปลว่ามันดูบหรือซุนนะห์ที่แปลว่ามุสตะฮับบาตที่บอกว่าหมายถึงสิ่งที่คนที่ทำแล้วจะได้บุญคนที่ไม่ทำจะไม่เกิดบาป แต่คำว่าซุนนะห์ในที่นี้หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่มันสามารถย้อนกลับไปหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ อย่างมั่นใจว่ามาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจริงเพราะฉะนั้นนะครับซุนนะห์คำนี้นั้น จึงเป็นซุนนะห์ที่มีนัยยะตามนักวิชาการหะดีษ ไม่ใช่ซุนนะห์ที่ เป็นนัยยะตามนักวิชาการฟุกฮะนักวิชาการฟิกแต่ประการใดเพราะฉะนั้นนะครับชัรฮุสซุนนะห์ของท่านอิหม่ามบัรบาฮารีที่ท่านได้รวบรวมหนังสือเล่มนี้เอาไว้เนี่ยนะครับก็มีหน้าที่ที่จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยที่ท่านสามารถที่จะสืบสาวราวเรื่องกลับไปหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เนี่ยนำมารวบรวมเอาไว้ในเรื่องราวที่เฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของอัลอะกีดะห์ นะครับเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องจะต้องเข้าใจคำว่าซุนนะห์ให้เข้าใจเสียก่อนเพราะฉะนั้นถ้าท่านพี่น้องเข้าใจคำว่าซุนนะห์ได้เป็นอย่างดีแล้วท่านพี่น้องจะรู้ได้เลยว่าในสมัยนั้นไม่ว่าจะเป็นครูของท่านหรือเชคของท่านก็คือท่านอิหม่ามอะห์มัดเนี่ย ท่านอิหม่ามอะห์มัดก็มีหนังสือชื่ออัสซุนนะห์เหมือนกัน นะครับไม่ใช่ชัรฮุสซุนนะห์นะชื่อตั้งชื่อหนังสือของตัวเองว่าอัสซุนนะห์เหมือนกันก็หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถ้าเป็นตำรับตำราหะดีษก็จะมีท่านของท่านอิหม่ามอะห์มัดก็จะมีหนังสือของท่านที่ชื่อว่าอัลมุสนัด นะครับมุสนัดอิหม่ามอะห์มัด นะครับ หรือว่าแม้กระทั่งท่านอิหม่ามท่านอื่นนะครับที่หรือคนอื่นๆที่มีชีวิตอยู่ในสมัยนั้นนะครับก็ตั้งชื่อคำว่าอัสซุนนะห์เช่นลูกชายของท่านอิหม่ามอะห์มัดเองนะครับท่านอับดุลลอฮ์ก็ตั้งชื่อหนังสือของท่านที่ท่านเขียนด้วยกับตัวของท่านเองว่าชื่ออัสซุนนะห์เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นพอเวลาเราได้ยินคำว่าซุนนะห์เนี่ย เราอย่าไปนึกถึงคำว่าสุนัตนะครับให้เรานึกถึงว่าสิ่งนั้นมาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นคำบอกเล่าไม่ว่าจะเป็นคำกล่าวไม่ว่าจะเป็นการกระทำไม่ว่าจะเป็นการรับรองของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือแม้กระทั่งการพูดถึงรูปพรรณสันฐานของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับเพราะฉะนั้นชัรฮุสซุนนะห์หนังสือเล่มนี้ก็จึงเป็นหนังสือที่รวบรวมเอาไว้ นะครับไม่ใช่หนังสือที่จะมาอธิบายซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามคำแปลผิวเผินแต่คำว่าชัรฮุสซุนนะห์อันนี้ก็จะหมายถึงเป็นตำรับตำราที่รวบรวมเอาไว้ที่ประมวลเอาไว้นะครับซึ่งตัวบทหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของอากีดะห์ที่มาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นนะครับท่านพี่น้อง จากประวัติศาสตร์ของเราที่ผ่านมาในเรื่องราวของอัลอากีดะห์เนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ที่มีมาอย่างยาวนานนะครับตั้งแต่สมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในยุคช่วงสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย นะครับไม่เคยมีปัญหาเรื่องราวของอากีดะห์ ไม่เคยมีปัญหาเรื่องราวของความเชื่อ ไม่เคยมีปัญหาเรื่องราวของ หลักศรัทธาแต่อย่างใดคนที่ศรัทธาในท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วนั้นนะครับคนที่ศรัทธาในตัวท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วนั้นคนพวกนี้จะยอมเชื่อยอมปฏิบัติตามทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ทั้งสิ้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นประเด็นที่เป็นปัญหากับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งท่านจะต้องทำหน้าที่ตรงนี้ก็คือการทำความเข้าใจกับคนที่ยังไม่เชื่อในตัวท่านต่างหากเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องจะสังเกตได้ว่าในช่วงสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ยังมีชีวิตอยู่ท่านรอซูลนะครับจะต้องร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือกับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านเนี่ยในการเผยแพร่หลักธรรมความเชื่อให้กับคนที่ยังไม่ยอมเชื่อฟังให้คนที่ยังปฏิเสธศรัทธาอยู่นะครับจนกระทั่งนะครับการละสมัยหรือการละเวลาได้ล่วงเลยเข้าไปจนกระทั่งถึงช่วงปลายของ ท่านอิหม่าม ท่านคอลีฟะห์นะครับท่านคอลีฟะห์ ท่านอุสมานอิบนอัฟฟานจนกระทั่งเกิดฟิตนะห์ข้อหนึ่งหรือว่าเกิดบิดอะห์เรื่องหนึ่งก็คือบิดอะห์ในเรื่องราวของคอวาริจ คอวาริจก็คือกลุ่มชนนะครับที่ รวมตัวกันหรือว่ากลุ่มชนที่มีความเชื่อนะครับต่อต้าน นะครับ การปกครองของท่านอิหม่ามของท่านคอลีฟะห์อุสมานในสมัยนั้น ซึ่งเกิดขึ้นในประมาณปีที่30กว่าๆนะครับ31 30ประมาณ34ฮะ34เพราะว่า ท่านอาลีปกครองอยู่อีก5ปีแล้วก็ อาณาจักรคอลีฟะห์ก็เปลี่ยนมือไปนะครับเพราะฉะนั้นประมาณที่ปีที่33 34หรือ35เนี่ยช่วงนี้นะครับบิดอะห์แรกที่เกิดขึ้นก็คือบิดอะตุลคอวาริจ คอวาริจก็คือกลุ่มคนนะครับกลุ่มชนเนี่ย ที่ คิดที่จะลบล้างนะครับผู้ปกครองของตัวเองในสมัยนั้นก็คือท่านคอลีฟะห์ ท่านคอลีฟะห์อุสมานอิบนอัฟฟาน จนกระทั่งเกิดการฆ่าฟันกันนะครับเกิดความแตกแยกเกิดความระส่ำระสายในสังคมอิสลามของเราในเมืองมะดีนะห์ในขณะนั้นจนกระทั่งเหตุการณ์บานปลายไปจนกระทั่งมีการลอบสังหารท่านอุสมานอิบนอัฟฟานในบ้านของท่านซึ่งเป็นเรื่องราวที่ปรากฏอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์นะครับเป็นเรื่องราวที่สร้างความด่างพร้อยเป็นเรื่องราวที่สร้างความเรียกได้ว่าในหน้าประวัติศาสตร์อิสลามเนี่ยไม่มีเรื่องใดที่จะมีความ นะครับรุนแรงหรือว่ามีความ เรียกได้ว่าสร้างฟิตนะห์สร้างจุดด้อยให้กับประวัติศาสตร์อิสลามเท่ากับฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นแล้วก็จะมีความรุนแรงมากขึ้นไปเรื่อยๆหลังจากเหตุการณ์นี้เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นฟิตนะห์แรกที่เกิดขึ้นก็คือฟิตนะตุลคอวาริจ นะครับจนกระทั่งท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้เข้ามารับตำแหน่งคอลีฟะห์นะครับรับตำแหน่งคอลีฟะห์ก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็เกิดบิดอะห์ขึ้นมาอีกบิดอะห์หนึ่ง นะครับก็คือบิดอะห์ที่เกิดจากความแตกแยกของสังคมในมุสลิมเราที่มีความเห็นต่างกันนะครับแบ่งออกไปเป็นนะครับอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์แบ่งออกไปเป็นชีอะห์แล้วก็แบ่งออกไปเป็นนาวาซิบแล้วก็พวกคอวาริจอีกทีหนึ่งนี่แหละ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อิสลามของเรากำลังถูกแบ่งแยกกำลังถูกแบ่งแยกกำลังถูก ทำให้แยกออกไปเป็น3ส่วนด้วยกัน หลังจากนั้นฟิตนะห์ต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นบิดอะห์ในเรื่องราวของอะกีดะห์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของทั้งพวกมุรญิอะห์นะครับก็คือพวกที่ไม่เชื่อว่าการอีมานนะครับเชื่อว่าการอีมานเนี่ยเป็นเพียงแค่สิ่งที่อยู่ในใจเท่านั้นในขณะที่อะกีดะห์อะห์ลุสซุนนะติวัลญะมาอะห์เนี่ยเชื่อว่านะครับการกระทำของเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่แสดงถึงความมีอีมานของเราได้ด้วยเช่นกันอีมานของเรานะครับจะต้องประกอบไปด้วยคำพูดก็คือการพูดว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และก็การยอมรับด้วยกับจิตใจแล้วก็การนำเอาสิ่งที่เป็นภาคปฏิบัติเนี่ยมานำมาปฏิบัติเพื่อแสดงให้เห็นถึง ยืนยันให้เห็นถึงความเชื่อที่ตัวเองมีอยู่นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นพอเกิดบิดอะห์ในเรื่องราวของมุรญิอะห์เสร็จก็จะมีมาในต่อหลังจากนั้นก็คือเรื่องราวของกอดรียะห์นะครับเรื่องหนึ่งในรุกลอิสลามก็คือการเชื่อในกอฎอกอดัรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันก็จะมีกลุ่มคนต่างๆที่คิดนะครับอุปโลกสิ่งนู้นสิ่งนี้ขึ้นมานะครับมีความคิดใหม่ๆมีความคิดที่ไม่สอดคล้องกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งทำให้เกิดบิดอะห์ต่างๆเกิดขึ้นมาอย่างมากมายเรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงมุอ์ตะซิละห์นะครับที่ไม่ยอมรับในซิฟัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาญะฮ์มียะห์ที่ไม่ยอมรับในซิฟัตในพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับหรือแม้กระทั่ง คุลลาบียะห์นะครับอาชาอิเราะห์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นเรื่องราวมันเป็นความคิดมันเป็นบิดอะห์มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาในช่วงหลังที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมาในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือเรื่องราวโดยสรุปโดยย่อในหน้าประวัติศาสตร์ในช่วง 400-500 ปีแรกนะครับที่เกิดขึ้นกับรัฐอิสลามของเราในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของอะกีดะห์เพียงแค่อย่างเดียวยังไม่เกี่ยวนะครับกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเมืองการปกครองนะครับในเรื่องราวของฟิกในเรื่องราวของเรื่องอื่นๆนะครับซึ่ง ยิ่งผ่านไปเนี่ยนะครับยิ่งช่วงเวลาผ่านไปนะครับ ความ ผิดแผกความแตกต่างมันก็จะมีให้เห็นขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกับที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดนะครับได้พูดเตือนซอฮาบะห์ของท่านเอาไว้ว่า ฟะอินนะฮูมัยยะอิชมินกุมฟะซยรัลอิคติลาฟันกะซีรอท่านรอซูลบอกไว้เลยว่า หลังจากที่ฉันตายไปแล้วหลังจากที่ฉันเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยใครที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับไปอีกหลายๆปีเนี่ย จะเห็นความแตกต่างจะเห็นความเห็นที่ไม่ลงรอยกันจะเห็นความคิดที่มันแผกแยกกันออกไปเนี่ยอย่างมากมาย แล้วท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ให้ทางออกเอาไว้ว่าเพราะฉะนั้นใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้เห็นแต่มนุษย์ คนแต่ละคนเนี่ยคนแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่ายเนี่ยมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน นะครับท่านรอซูลบอกว่าฉันได้ทิ้งเอาไว้ให้พวกท่านสองอย่างด้วยกัน ก็คือกีตาบุลลอฮ์และก็ซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านนบีก็บอกว่าอัดดูอะลัยฮาบินนาวายิซพวกท่านทั้งหลายนะจะต้องกัดมันเอาไว้ นะครับท่านพี่น้องคิดดูท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้คำว่ากัดโดยใช้ฟันกรามแปลว่าอะไรฮะ ทำไมท่านรอซูลไม่บอกให้ใช้มือจับเอาไว้ล่ะ นะครับเพราะปกติพอเวลาคนเราเนี่ยจะยึดจะมั่นจะจับอะไรให้มันอยู่เนี่ยเราต้องใช้มือข้างที่ถนัดใช่ไหม แต่สิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าจะต้องกัดไว้ด้วยฟันกรามก็แปลว่าถ้าถึงแม้ว่ามือของท่านจะไม่มีอยู่แล้ว นะส่วนเดียวที่ท่านจะเก็บเอาไว้ได้เท้าของท่านไม่สามารถเอาไปคีบมันไว้ได้แล้ว มันก็ยังเหลือปากของเราและปากของเราเนี่ยเราก็ต้องใช้ฟันที่แข็งแรงที่สุดฟันที่เหนียวที่สุดฟันที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อที่จะยึดจับอิสลามของเราไว้ให้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นท่านรอซูลชี้ให้เห็นว่าถึงแม้ว่าท่านจะอยู่ในห้วงเวลาระยะเวลาสุดท้ายแล้วอยู่ในห้วงที่มือก็ไม่มีแล้วขาก็ไม่มีแล้ว ท่านก็ยังจะต้องใช้ปากใช้ฟันซึ่งเป็นอวัยวะส่วนสุดท้ายที่ยังจะขยับเขยื้อนได้เนี่ยก็กัดเอาซุนนะห์และก็กิตาบุลลอฮ์ของท่านรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาไว้ให้ได้เพราะฉะนั้นนี่นะครับนี่คือแนวทางของอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์โดยสรุปก่อนนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปอินชาอัลลอฮ์ผมจะนำท่านเนี่ยเข้าสู่เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับชัรฮุสซุนนะห์นะครับทีละขั้นทีละตอนไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ของผู้แต่งเองว่าท่านผู้แต่งท่านผู้ที่เขียนหนังสือเอาไว้เนี่ยมีความน่าเชื่อถือไหมเราจะยึดถือเป็นบรรทัดฐานได้ไหมนะครับแล้วก็รวมไปถึงเนื้อหาสาระที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้สำหรับวันนี้อัลอากีดะห์คงต้องจากลาท่านพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลฮาลีม สุไลหมัด ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air